สวัสดีครับ มาหาปลาพี่น้อง ใส่เบ็ด จะลงไปยามก่อน ลงไปยามเบ็ดก่อน โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ได้ปลาแล้ว ได้ปลานิลแล้ว ปลานิลแล้ว โอ้ เนี่ย ได้ป่นแล้ว ได้ป่นแล้ว ปลานิล โอ้ย บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเลย ก็เลยมาหาอยู่หากิน โอ้ หนึ่งตัว หนึ่งแต้มนะครับ ว้าย ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนเลยพี่น้อง อากาศก็ร้อนนะครับ มาหาอยู่หากิน อากาศก็ฮ้อน ตามริมคลอง นี่ละ คลองนี่ละ ถืกปลายังเก่า <laughs> โอ้ย พี่น้อง มันร่มอยู่แต่ว่าอากาศฮ้อนซะเหลือเกิน อากาศร้อนมาก อ่ะ ได้ปลายังก็เอาเถอะ พอได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> ได้แต้มหนึ่งแล้ว แต้มหนึ่งแล้ว โอ้ย ร่มเย็นดีอยู่หรอก แต่ว่าแดดฮ้อนแฮง เลยออกมา อยู่บ้านก็ฮ้อนพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยออกมาหาอยู่หากินก่อน โอเคครับ คันได้หลายเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่ง